สิ่งแรกที่นักปฏิบัติคิดก็คือจะไปนั่งสมาธิแบบฤาษีเจ้าชายสิทธัตถะก็ไปหาฤาษีจริงๆไปสอนนั่งสมาธิจนกระทั่งจิตสงบนะถึงฌานที่แปดเลย แต่ฌานหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเนี่ย เป็นสมาธิแบบสงบเฉยๆไม่ใช่แบบตั้งมั่น แล้วท่านก็พบว่าเข้าฌานไปถึงขนาดนี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมาออกจากฌานกิเลสก็เกิดอีกท่านก็พบว่าไม่ใช่ทาง เมื่อฝึกอย่างนี้ไม่สำเร็จท่านก็มาฝึกที่ร่างกายของท่าน นะทรมานใจตัวเองด้วยการทรมานกาย ท่านพบว่าตัณหาเนี่ยมันจะพาให้เกิดทุกข์ได้นะเพราะฉะนั้นทรมานมัน อยากกินไม่กินอยากนอนไม่นอนอยากสบายก็นั่งบนหนามเลยนะทำอะไรที่ทรมานตัวเองตลอดเวลา หวังว่าทรมานไปเรื่อยๆแล้วจิตจะหลุดพ้นแล้วท่านก็พบว่ามันไม่ใช่ จนกระทั่งช่วงใกล้ๆที่จะบรรลุเป็นพระพุทธเจ้านั่นแหละ ที่ในตำราบอกว่าพระอินทร์มาดีดพิณสามสาย อันนั้นหมายถึงทางสายกลาง ท่านระลึกถึงนะท่านระลึกถึงสมาธิดั้งเดิม ที่ท่านเคยเป็นมาแล้วนะแล้วท่านลืมไปสมาธิชนิดจิตตั้งมั่น ท่านก็ทำสมาธิชนิดจิตตั้งมั่นนะจนเข้าฌานที่หนึ่งสองสามสี่ไป นะถ้าจิตเป็นผู้รู้ผู้ดูแล้วถอยออกมา แล้วท่านมาพิจารณาว่าอะไรมีอยู่ทุกข์ถึงมีอยู่เนี่ยท่านเดินปัญญาเมื่อมีสมาธิสมบูรณ์แล้วนะไม่ใช่การคิดส่งเดชนะบางคนคิดเรื่อง ปฏิจจสมุปบาทนะโดยที่ไม่มีสมาธิรองรับเลยมันคือความฟุ้งซ่านมันไม่สามารถลดละกิเลสได้ เจ้าชายสิทธัตถานั้นจิตทรงสมาธิเต็มที่แล้วนะแล้วท่านไปดูปฏิจจสมุปบาทไม่ใช่คิดนะท่านไปดูความจริงว่าอะไรมีอยู่ความทุกข์ถึงมีอยู่ท่านก็เห็นว่าชาติ คือการได้มาซึ่งตาหูจมูกลิ้นกายใจมีอยู่ความทุกข์ถึงมีอยู่จิตมันไปหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมา ทำไมมันถึงหยิบฉวยขึ้นมาเพราะมันมีการทำงานของใจ คือมีภพเนี่ยท่านดูของจริงนะจาก ประสบการณ์จริงในใจเนี่ยค่อยๆสังเกตไป ไม่ใช่นั่งคิดเอานะนั่งคิดเอาไม่มีสภาวะธรรมรองรับใช้ไม่ได้ ท่านดูสิ่งซึ่งมีสภาวะรองรับคือรูปธรรมนามธรรม แต่ดูในบท บัพพะของปฏิจจสมุปบาทเรียกอริยสัจ อริยสัจบัพพะดูไปจนถึงอวิชชานะ ถ้าท่านจิตท่านจะทำลายอวิชชาลงไป อวิชชาคือความไม่รู้อริยสัจสี่ไม่รู้ทุกข์ไม่รู้สมุทัยไม่รู้นิโรธไม่รู้มรรค ถ้าเมื่อไหร่รู้ทุกข์เมื่อนั้นละสมุทัยเมื่อไหร่ละสมุทัยเมื่อนั้นแจ้งนิโรธเมื่อไหร่แจ้งนิโรธเมื่อนั้นเกิดอริยมรรคนะ งั้นสำคัญอยู่ที่ตัวรู้ทุกข์ รู้ทุกข์ก็คือรู้กาย